เอ็ม เค Buffet เปิดแล้ววันแรกทุกคน ไม่ได้อยู่ในร้าน เอ็ม เค เดิมนะ อันนี้เขามาเปิดใหม่แบบบุฟเฟ่โดยเฉพาะเลยเนื้อวากิวญี่ปุ่น
เนื้อ
เอ ไฟว์ สั่งได้แบบไม่อั้น หรือตัวเริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้เนื้อออส แล้วก็กุ้ง เอ็ม เค ไม่อั้นไปแล้ว วันนี้เรามาที่ เอ็ม เค Buffet สาขาแรกและสาขาเดียวที่ Central Westgate ร้านจะแยกออกมาจากสุกี้ เอ็ม เค เป็นอีกร้านหนึ่งเลยนะ จะมีราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ แปดร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยววันนี้มาลองตัว แปดร้อยเก้าสิบเก้า ให้ดูกัน ไฮไลท์ของบุฟเฟ่รอบนี้เลยเป็นเนื้อวากิวญี่ปุ่น เอ ไฟว์ ให้สั่งได้แบบไม่อั้นทุกคน ลวกในซุปใสรสชาติเฉพาะของ เอ็ม เค แล้วจุ่มในน้ำจิ้มพอนสึแบบนี้นะ ละลายในปากไปทุกคนแล้วหอมกลิ่นเนื้อมาก ใครอยากกินวากิวอยากกิน เอ ไฟว์ ในคุณภาพเกรดแบบ เอ็ม เค นะมาเลยทุกคนกับอิโมบุตะหมูญี่ปุ่นที่เลี้ยงด้วยมันหวานทุกคน
กับ
อันนี้พรีเมียมมากทุกคนให้ดูลายเนื้อเขาดิ ลวกในซุปใสและกินพร้อมกับน้ำจิ้มสุกี้ เอ็ม เค นะ เป็นรสชาติที่ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นทุกคนให้ดูขนาดตัวดิคืออย่างใหญ่เลยอะอันนี้ก็สั่งได้ไม่อั้นอยู่ในบุฟเฟ่เหมือนกัน แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำกุ้งลายเสือ แล้วก็มีลูกชิ้นปั้นสดที่เป็นเนื้อกุ้งบดเนื้อปูบดอย่างเงี้ยทุกคน ลูกชิ้นกุ้งบดนะเนื้อเด้งฉ่ำแบบกุ้ง เอ็ม เค เลย ใครที่ชอบรสชาติของ เอ็ม เค อยู่แล้วนะ มารอบนี้เราว่าคุ้มทุกคนเพราะวัตถุดิบต่างๆอะเราว่าเขาไม่ได้ลดเกรดเลยนะ เหมือนตอนสั่งปกติเลย ต่างตรงที่อันนี้สั่งได้ไม่อั้น มีเมนูใหม่เป็นกุ้ง lollipop ทุกคนนี้เป็นเนื้อกุ้งแบบเน้นๆเลยนะใครที่ชอบแบบคุ้มๆ
ส่วน
อันนี้จะเป็นเนื้อที่ได้ในเซ็ตเริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะเนื้อออสแบบดีๆเลยทุกคน
เป็น
ของทอดของทานเล่นติ่มซำก็มีทุกคน แล้วถ้าเพิ่มเงินอีก เก้าสิบเก้า บาทจะรวมเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานทุกคน มีให้สั่งเยอะนะทั้งไอติมน้ำสลัดชี่ ขนมอีกมากมายทุกคนนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ มาลองกันได้ทุกคน เอ็ม เค Buffet Central Westgate